สวัสดีครับผม TeTae Rock You นะครับเดี๋ยวคลิปนี้จะมาสอนท่อน intro เพลงคู่เธอของพี่เสกโลโซนะครับเพลงนี้จะอยู่ในคีย์ของ F major ครับเดี๋ยวเราไปดูวิธีการเล่นฮะในท่อนโซโล่เพลงคู่เธอนะครับ เราจะเล่นวรรคตรงนี้สี่รอบนะครับแล้วเราก็จะเล่นที่ อ่ะนะครับผมก็จะแบ่งเป็นวรรคแรกนะครับที่เล่นแบบตำแหน่งเดียวกันนะครับสี่รอบก่อนนะฮะโอเควรรคแรกเนี่ยเราจะเล่นที่สายสี่ช่องที่สองกับสามนะครับ ซึ่งเราจะดีดที่สายสี่ช่องสอง หนึ่งที hammer on มาช่องสาม เสร็จปุ๊บนะครับเราจะใช้มือขวาเนี่ย move นะครับมันจะได้ยินเสียงจึ๊กนะครับเป็นเสียงบอร์ด นะฮะแล้วเราก็เล่นวนอีกรอบ เสร็จปุ๊บเราจะมาลงที่สายสามช่องสองนะครับหนึ่งที อ่านะครับลองดูอีกรอบครับ นะครับเสร็จปุ๊บเราจะมาวนอีกรอบจะเป็นแบบนี้ อีกรอบจะคล้ายๆเดิมครับแต่มันจะมีการอุดโน้ตสายเปล่า นะครับตรงที่เราจะทำเสียงบอร์ดเราปล่อยเป็นสายเปล่า อ่านะครับก็จะมีขั้นมาตัวหนึ่งนะครับ ให้ผมเล่นช้าๆนะ อ่านะครับพออีกรอบหนึ่งเราก็บอร์ดปกติ นะครับแล้วเราก็เล่นแบบนี้วนอีกนะครับเป็นแบบนี้เลยนะครับ อีกสองรอบครับ อ่านะครับผมจะเล่นรวมทั้งหมดนะสี่รอบ อันนี้สองรอบแล้วนะครับรอบที่สองมีสายเปล่ามาขั้นนะ เสร็จปุ๊บผมจะเล่นรอบที่สามกับสี่รอบที่สี่ก็มีสายเปล่ามาขั้นเหมือนกัน นะครับสี่รอบนะโอเคต่อด้วยแบบนี้ครับ สายห้าช่องหนึ่งครับดีดหนึ่งที กดที่สายห้าช่องสามดีดหนึ่งทีสไลด์มาช่องห้า ลงที่สายสี่ช่องสาม นะครับ อ่าแล้วก็ โน้ตเหมือนเดิมครับแค่เราเปลี่ยนคู่ octave นะฮะสายสามช่องสามดีดหนึ่งที เอานิ้วมากดที่สายสามช่องห้าดีดหนึ่งทีสไลด์ไปช่องเจ็ด สายสองช่องหกดีดหนึ่งที อ่านะครับแล้วก็ อันนี้เรียงโน้ตปกติครับสายสองช่องห้าหกแปด ต่อด้วย อ่าตรงนี้จะเป็น hammer on pull off นะครับเริ่มที่สายหนึ่งช่องแปดกับสิบ ซึ่งเราจะดีดสายหนึ่งช่องแปด หนึ่งที hammer on ไปช่องสิบ pull off กลับมาช่องแปด ดีดแค่ทีเดียวนะครับ ต่อมาเป็นสายสองช่องแปดกับสิบ อ่าเล่นเหมือนกัน ต่อมาสายสองช่องห้ากับแปด ต่อมาสายสามช่องเจ็ดกับเก้า ลงที่สายสามช่องห้า ซึ่งตรงนี้เราจะเข้าท่อนร้องท่อน verse นะครับเป็นคอร์ด F เราก็อาจจะจับคอร์ด F ตรงนี้ก็ได้นะครับ อะไรประมาณนี้นะครับโอเคทวนท่อนท้ายหน่อย อ่านี้จะเป็นท่อน intro ทั้งหมดนะครับเดี๋ยวผมจะลองทวนใหม่ทั้งหมดนะฮะ อ่าต่อมาครับ ต่อมาครับ อ่ายังไงลองฝึกซ้อมดูครับท่อน intro เพลงคู่เธอนะครับผมสวัสดีครับ